ฮะ โอ้ยตาดีสองกับสองกับห้ามาแน่นอนเจรอดีเอาแม่ อยากได้
เอาแม่ยังได้เลย ออกไปแล้ว
ต้นหาสอง
สี่มันอยู่ตรงกลางลูกหนึ่ง เออวายแคท
บักกันนะ60บ่มาอีกบ่หากับสอง
มาอยู่เดียวหนึ่งค่ะ
สี่บ่ โอ้ยสี่ก็เป็นแต่อยู่ใช่ปะ เต็งห้า
ห้าลูกขยันแมวตานี้ห้า
เอาโลลูกพี่
ห้าสี่เอียว
คันบ่ใจบ่ใหญ่บ่ได้ซีขี่สั่ง
โอ้โห รอเวลาคนนับเงินอีกครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
งาเด่น
กลาง54ไปเลย
เออ
รอนับเงิน
อืมงั้นเขาไม่เขย่าไม่นับรอหรอก
รอนับหรือรอละ
เอ๊ะเดี๋ยวขอลิ้นสักก่อนนะมีคนลิ้นยัง
เอาเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย โอ้เสียงซีอีหลีวะบ่หรอก
สี่อยู่ตรงกลางดอกหนึ่งห้าสี่สองไฮโลนะ
เออ เดี๋ยว
542 11
52เนาะ สี่มีอีหลีวะต้นหาสี่กันไปก่อนหาสี่เท่าไหร่แล้วเจ๊น่ะ
10 ใบ
10ใบแล้ววะ เดี๋ยวนะ
542เสีย
เดี๋ยวนะอันนี้สี่สูงแม่นบ่เนี่ย
ของใครอะสี่สูง
หนึ่งสองสาม
เย่แล้วลง
ของ
สี่ห้า
ไปไกล
เจ๊บ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้หาสูงมันบ่เนี่ยสี่สูงกับหาสูง
ของเจ๊คนเดียวแหละ ของพี่เต็งสี่เสียมาเต็งห้าเจ๊ไปกักห้าสี่
หาสูงอยู่หาสี่สองเด้อ หาสี่สอง
ห้าสี่สองสวย
หาสี่สองเพราะว่าตอนนี้ข่อยว่ามีสี่แล้วตอนนี้
อืม
อันนี้ต่ำสี่เท่าไหร่เนี่ย
ต่ำสี่ 11,000เอ้ย6,000หรือเปล่าอืม
6,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 4อ่ะข่อยเพิ่ม14,000เอาเปิด
20,000เท่าเดียว
ข่
เจดอลลี่
อยลิ้นแล้วข่อยว่าซีนสิอยู่ข่อยก็เลย
เอาไหม
ออกโตแล้ว
สี่ลมแล้วสองตัวเสียขอตัวสุดท้ายโอ้หมดเลย ต่ำปอดปอดสองต่ำขยัน
หกสอง หกสองเกี้ยงตับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัด
กับหาสองต่ำสอง
เท่าไหร่ฮะ
ซ่อมอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เออพอดีละ โอเค
โอ้อ่าน542ตายเรียบเลยทั้งสี่ทั้งห้า จะมือป๊อก
บอกยังไงนี่
นั่นแหละสองปึกนั่นแหละจ่ายมาเลย <laughs> ปึกละ20,000
บ่ได้จ่ายหยังบ่ได้จ่ายหยัง
ได้อยู่
โอเค
ไปครับ
ได้ค่าปลาทู
ในมีการถามเลยนะว่าเอาหรือเปล่า
ปลาทู ได้ค่าปลาโลมา <laughs>
ปลาโลมาหน่อย
ปลายังกับปลาวาน ได้ค่าปลาวาน
ถามเลยนะว่าเอาหรือเปล่าแล้วก็มั่นใจสี่
ข้าปลาดุกกับว่าเนี่ยปลาดุกไปปน
ได้ค่าปลาวาน เฮ้ย ขยาวโอ้โห
โอ้ย แม่
กินอย่างนี้น่ะ
ข่อยว่าจะติ่งหกตก6-2อยู่
จะได้เนาะ
เสียดาย โอ้เสียดายไงเนาะ
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เหมือนเดิม
เอาอยู่บ่เนี่ย
เอา
ขยาวแบบนี้เอาเนี่ยมั้ง
เฮ้ยแบบนี้แล้วมันกินอ่ะ
เดี๋ยว
ลูกค้าถือกันเตรียมไล่ให้ลูกค้าเนี่ยเนาะ เดี๋ยวมือสิไปขายงวดหน่อยเนาะ หาจะออกเมื่อวานสิไปขายนะ <laughs> เมียบ่ทัน
เห็นเขาบอกว่า เต็งได้ขึ้นรถ ตดได้ยัง อ้าว40,000เผื่อจะแย่งกันเล่น มันไม่มีหรอกสี่มันมีเอียวกับสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เท่าไหร่
20,000
เท่าไหร่
10,000
20,000กับ 10,000
เฮ้ยเอาบ่ได้ติ
บอกว่ามันไม่มี
เฮ้ย อีหลีน่ะ
มันจะหมดวัวสักกี่ตัววะวัวราคาถูกด้วยน่าจะ10ตัวละมั้ง
ห่วย เบิด10ตัวเด้อเจ้า
542
ไงทันเหรอ
เที่ยงเขาก็จุดหลายแท้
เต็ง
40,000อะ
เต็งบ่ได้ตด
เขาเต็งหลายแท้
ผมมั่นใจเจ๊ผมมั่นใจ
อ่ะ
เนี่ยหันเจ็
542
มาแมนกักยัง
กาก542
กักหา42ได้แนวใดเดี๋ยวนี้
มั่วแล้ว
เจ้าเจ๊เจ้าคือมั่วเด้อเจ้าคันเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเจ้าจะสิมาเด่น
กัก 42
บอกกาก 42นี่
ตกยาวบ่
เออ
ค่ะนี่ตัว
เอ
อ๋อ
542
อ
กักหา42เพิ่นวะ
เออ
กลางหาที่สอง
แขนเบาบ่ถือซื่อๆนี่
เว้าให้มันถูกตัวเขาก็งงตัวเจ้ามั่วอีหลีวะแม่
กักยังหันเจหา42ครับ
ไม่ต้องไปเถียงกันละ มีอะไรอีกรีบลง
เดี๋ยวเจ๊เพิ่นลงทันได้เบิดอยู่
ใช่ละ
นับเงินช้าแทนที่จะนับรอเวลาเขาจ่ายตังค์ตัวเองไม่ได้จ่ายก็นับรอดิ
คิดอยู่ เจ๊คิดอยู่
เสียเวลา
อ่ะ
ต้องคิดก่อน
เดี๋ยว
ได้เงินแล้วถ่วงเวลาอยู่นั่นแหละ
ฟังเด้อเจ้ามือเด้อ
อืม
อันนี้ตำเอียวแม่นบ่อันตำสามบ่เอา
ตัวละ 20,000น่ะ
เอาออกตัวจังได๋ข้อยก็บ้านมีสี่ล่ะ
เขารู้ได้ไงว่ามี
สี่ห้าหก
จะได้จังหวะมีสี่ละ
สี่
สี่ห้าหก
4 5 6 เอาไปใส่11พุ่น
เขารู้ได้ไงว่ามีสี่วะ ฮะ
เออ11อ่ะ 11 หกสูงบัดนี้หกสูงบัดนี้หกสูง
โอ้อยากได้วะ พอรอบเดียวพอ
พอ จะลองดูเดี๋ยวเถียง
เปิด
อ้าวเลยนะ
ไปเปิดดู
เปิดดูก็เอา
เสียงนี่คันบ่หกก็สี่อะ
จะได้ก็เอาน้ำก่อน
เสียงนี่บ่หกก็สี่อะ
โอ้สงสัยเจโดนหนักเลย
ไม่โดนไม่เละโดนอะไรหรอ
สงสัยเจโดนหนักเลย
เห็นไหมถ้าตามบ่เป็น11นะ
โอ้ใครโดนหนักวะสามเอียวเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
บ่มีจักโตเลยสี่ข่อย เกี่ยงตับเลย
ใครโดนหนักเนาะ
สองก็บ่มี
ขออนุญาต
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊
ตา
มีกระสอบปุ๋ยไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มี
ตัวโต๊ด 60,000นะเอาตัวเต็ง 60,000นะคะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่นสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบอันนี้60,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบ
60,000ไม่เอียว
อ่ะคุณใจ
แปดสิบเก้ายี่สิบ
ใจหยัง
เอาใจตามเอียวไปก่อนก็ได้
นั่นแหละตามเอียวเมื่อกี้
อันนี้ตัวเต็ง20,000เต็งมันรวมทั้งหมดเท่าไหร่
เต็ง 40,000ดิ
60,000 60,000ทั้งหมด60,000
อย่าเพิ่งไอ้ตัวนั่นยังไม่เตะลงเอาตัวเก่าก่อน ตัวเก่าใครหยิบ
หนึ่ง สองสาม
คนเดียวนั่นเลย
เดี๋ยวตัวเต็งนะ
ตัวเต็งที่แรก 40,000
รอบแรกมันเท่าไหร่
40,000
40,000
เพิ่นเอาจาก
ของเพิ่นลงเพิ่นเต็งเอง 40,000ที่ว่า
ไม่เอาลงเองลงเอง
ลงเอง40,000 เลยบ่
ปึกใหญ่ๆแม่น
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันเนี้ยอ่ะ40,000หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ60,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยครบ80,000แล้วก็ตัวได้อีกป่ะเนี่ย
ลงไป50,000เต็งต่ำ
ติ่งสี่ ติ่งสี่ลงไปติ่งต่ำติ่งสี่น่ะข่อย20,000
เป็น60,000
ไม่จากนี่นะ แล้วก็ขึ้นมาเสี่ยงจาก 42 ต่ำ
จากสี่สอง สี่สองลงมา เท่าไหร่ลงมา 60,000
60,000
60,000
เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่
อยู่บ่อีหยัง เบิดน่ะ
สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสามเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดสองห้าสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ60,000 60,000ได้120,000มันบ่
อืม
120,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสองสามสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบครบ
จุกเขาแล้วบัด ไป เขาก็มาลืม ว่าฉะนั้นอยู่ไหน นั่งไปไหน
สามต่ำอีก20,000
ตำเอียวจ่ายไปแล้วเนาะ
ต่ำเอียวใจแล้วเหลือต่ำสาม้
โอ ต่ำสามอีกหนึ่งสอง
ก็บอก ให้เจ๊หากระสอบปุ๋ยมาให้ใส่เงิน
สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้ต่ำสามเนาะ
ใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อน
อืม
ได้อีก60,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
60,000
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 34 35 36 37 38 39 40 11 42 43 44 45 46 7 48 49 50
เดี๋ยวจะเต็งเลย 40,000เนี่ย
52 53 54 55 6 7 58 59 60ไป
ใจเย็น
โอเค
ครบแล้วเนาะ
เอา
เจ๊เจ้าถึงอีหยังแน่มีบ่
ถูก
ฮะ
42
42ว่ามีดอก ไปเอาเลย
ถูก42ไม่มีหรอ
เนี่ย40,000ลงทุนเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
มันติดเกินผ่าเกินไป 40,000นี่นะ
7 18 19 20
ตอนที่ข่อยว่ามันสิออกหาที่สองที่ลงหาที่สองมัน
ใช่
เต็งต่ำนี่40,000ได้เหรอ
ออกอิหยัง
ใช่
โอ้
เฮ้ยเจ๊โอ้ข่อยถามเจ๊เพิ่นบ่รู้หรอกไอ้ที่ว่าข่อย ว่ามันสิออกหาที่สองก่อนหน้านี้ไหม ที่
ออก
เนี่ยก่อนมันสิออกไอ้63เอียวไหม
จำไม่ได้แล้ว
ก่อนออก63เอียวออกอิหยังวะ
มันเริ่มออกยังวะ
บางหันออก63เอียว ก่อนออก63เอียวไหม นั่นล่ะมันสิออกตัวนั้นล่ะ
ออกห้าอะไรสักอย่างนี่แหละ
บอกกระเต็งปตีนี่สี่นี่
ออกหยังวะ
542ไป กาก54
เตรียมตัวหน่อยเจ๊เตรียมตัวหน่อย
อ๋อ มันออก622
เออ622
622รู้แล้วมันออก622
เอา11ให้หน่อยดิ
โอ้เท่าไหร่เนี่ย10ใบบอกไม่นับไม่
ขึ้นไป
อ่ะตัว62
นับหรอก 423เล่น 2 3 4
ตัว 62 อ่ะตัวกัก62
อ่ะ2 3 4นะเนี่ย
2 3 4
เออ
มานี่
20,000
โอ้
แม่
20,000นี่
เออ เดี๋ยวหาสอบมาใส่ก่อนเดี๋ยววันหลังเอาสอบปุ๋ยมาใส่เอาไปหากระเป๋าสอบปุ๋ยที่ไหน
คงจะไม่ได้ทุบเปิดออกมา
มา
นี่
เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
5 4
ในลง10,000
2 3 4
สองต่ำหาสี่อยู่กักสองต่ำ
11 10ใบเนาะ
อืม จะใส่12ก็ใส่มา11ใส่แล้ว
6 3 2ตัวนี้กันใบ11คือกัน
6 3 2เล่น3 2แหละเอา2 3 4แหละค่า6
10,000บ่
ไม่รู้เจ๊ไทยเท่าไหร่10,000ใช่ไหมเจ๊ขี้เกียจนับ
แม่นบ่
เจ้ามือนอนดับรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10,000เนี่ย
จะมือรอนับอยู่
หาสี่สองกับหาสี่นะ อยู่ต่ำเอียวเลย
อืม
มันจะออก622หรือ62เอียวเนี่ยมันสิออกโตเก่าเป๊ะเลย
ทำไมเป๊ะทำไมฟันขนาดนั้น
เอ้า
เอามานี่ขั้นฟันขนาดนั้นก็เอามานี่
มันเคยออกเนาะ หา ติงหาไปกักหกต่ำ กักหกต่ำ
จำมานะ เจ้ามือไม่จำไม่ได้
เดี๋ยวมันจำซ้ำนี่ละ
จำนี่แหละเดี๋ยวก็จำเอง
เออ
มันสิมา 6 2 2 4
จำอะไรมันหลายพวก
สองสาม
2 6
สาม
น่ะ
2 มา6 2มันเกือบมาตัวนั้นล่ะมันเกือบมา
ใครตัวบอกออกหาสี่อ่ะ
เกือบสองสามสี่เลยวะ
ตัวนั้น
เกือบออกเลยหาสี่อ่ะ
หาสี่สองเท่าไหร่เท่านั้น
หาสี่สอง20ใบ
ฮะ
20ใบ
ข่อยบอกแล้วมันเสียมาตัวเก่า
11บ่ฮะออก12ฮะ
11จังได
เดี๋ยวผมคืน10,000นะ ผมได้
เออ6 2ถึกเด้อนะ
30,000ผมคืนให้
ไอ้เจ้เจ้าเอานี้ไปกัก หาซีบ่ได้เด้อ ที่แรกเจ้ากักอีหยัง ที่แรกเพิ่นลงหยังนี่
กลางหาสี่ทั้งหมด
บ่แม่นนี่ไหมตัวนี้ลงหยังที่แรก
อ๋อ
ทีแรกพี่เต็งต่ำ
จะ
บ่แม่นตัว
เต็งตาม 40,000
พี่ก็มาตดสองสามสี่
บ่แม่นตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
มี
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กลางหาสี่ยังวะ
เอ้าหาซีไปซะ
ของเจ๊เขา
ข่อยเอามาอยู่สองตำไหมเอาไป
เออของเจ๊เขา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้แล้วเดี๋ยว
เพราะว่าจะเต็งตาม 20,000 40,000ก็มากะเขามาแบ่งออก
8 9 10อันนี้ 62
ไม่ใช่หรอ 6 2 6 2
สองสามสี่30,000
2 3 4กับเจ๊ตัวใจ
สองสามสี่ไพ่กลางหาสี่สองไปนี่20ใบนี่
หาสี่สองอยู่น้องข่อยเถอะ
สิบไอ632อยู่กับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
10,000 ให้เจ๊เป็นคนจ่ายก็จ่ายมา 20,000พอ
12 13 14 15 16 17 18 19 20
เอามา 20,000ก่อนจะป่านับรวม เออเอาไป
หาสี่สอง20,000บ่
อืม
หนึ่งสองสาม
เอาไป
แค่นั้นแหละที่เหลือเจ๊เอาไป
สี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะครบ
เออแค่นั้นแหละ
บอกแล้ววันสิมา6 2ใครตอนบ่สองอีกจะออกตัวเก่าก็ยังวะ
ดีนะไม่ได้ออกสองสามสี่อะ
เจ้ามือซ้ำใบ
เอาขยับ
ออกเท่าไหร่ก็นั่งดู
บลาย่ำใจกับใจให้กันนั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่
พาปาก ตัวละหมื่น
แม่นละ6 3เอี่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กลัวมันจะเป็นห้าสามเอียวหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ6 3 6 3นี่มาแน่นอนแต่มันสิมีเอี่ยวว่าซั่นเนาะ มันเคยออกตัวเก่าก็จื่อได้จื่อตามล็อตเลย 6 3 ต่ำสาม หาสองไปอยู่หกเอี้ยวให้นะ เท่าไหร่
10 ใบ
เอออายุหกเอี้ยว อืม
แค่นี้แค่นี้แค่หกเนี่ย เต็งต่ำพาปาก แค่นี้นะ
ชม
งานเจ้ามือบอกจ่ายเต็ม
อืม
อาบน้ำเนี่ยนะ
เจ้ามือบอกจ่ายเต็ม2 5เอี่ยว อันนี้เจ้ามือคิดไปอันนี้เต็งต่ำพาปาก
บ่มีจักโตเลยข่อย โอ้ย
สบายดิ
เรียบร้อยเลยข่อย 6 3เอี้ยวข่อยหายไปใส่เบิด
นี่ซ่อมไปอีกหมื่นเดียว
หนึ่งสองสาม
สบายสบาย
นี่คือแค่
สี่ห้า
เรียบร้อย
เอียวเดียว
หกเจ็ดแปดเก้า
กินยาบำรุงสมองก่อน
เก้า 20 21 สองสาม
คิดอะไรเลขไม่ถูก
ย่านกลับไปตั้งรัดอยู่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 30
เป็นทรง
อ๋อ30 30ซ่อม 15
คิดเลขไม่ถูกเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 สองสามสี่ 15 20,000
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
10,000
10 40,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 9 20 ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 20
มีคนใจกันวะ
ไม่มี
ไม่มีก็ไปต่อ
ต้องมือกินเลย
ไม่กินไม่ไกล
มือกินแล้วไม่ต้องจ่าย
ก็ ชมต่อ
อืม
ไม่สวยเลยตอนนี้ ยังไม่พอเลย
ตอนนี้เต็ง20,000แล้วบาทได้เงินเลยเด้ ก้าวขึ้นมาใส่20,000แล้วบาท
เอาตัวละหมื่นแล้วก็เต็งต่ำ20,000เดี๋ยวเจ๊ก็ เจ๊รีบนะจะหมดเวลานะผมกลับก่อนนะ
เปิดกระแทกไปได้เด้นี่เด้เห็นไหมนี่
ใจเย็น
ใจเย็นๆสิ
เอาเมื่อกี้เขาบอกว่าฉันจะกลับแล้วไง
53
ๆอ๋อกลับไปไหนห้องตัวเอง
นี่ นี่เรามันได้เวลาแล้วใครว่าเราไม่ได้อยู่แล้ว
จะกลับไปไหนห้องอยู่เนี่ย
ได้เวลากลับใครก็ว่าไม่ได้แล้วเนาะ
ถ้าได้เงินก็
มันหมดเวลาแล้วอะ
ถ้าได้เงินก็กลับได้ ถ้าเสียเงินอย่าไปเด้เนี่ยหายตายเด้
เอาสัญญากันแล้วเนาะว่าเล่นกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง ใครได้ก็เอาไปดี
ไปไปไป
ในเจ๊จะโทรตามผมมาพรุ่งนี้
มาขอยักก่อน
ต้องชดเชยไหม
งานนี้ สันชอบ กักสี่ต่ำกับเต็บกับเต่งต่ำเลย ทำไมนี่
5,000เลยเนี่ย5,000อันนี้
ห้ามันมีหรือเจ๊
มีเนาะ
มีบอก
ถ้าไม่สองตัวก็สามตัว
อ้าวขาดเลยค่ะ ผมไม่เชื่อว่ามีห้า
เดี๋ยว
เรื่องของเสียละ
เสียงมันดังครึกครึกครึกสี่ก็น่าสิมี สี่หยังวะ กัก43ซะบ่
เอาจากต่ำกว่ากักสี่ห้า
สี่
เมื่อกี้เอาจากเจ๊ไปตรงไหนอะ
ห้า
เต็งห้าตัวเดียวเนาะ เพราะผมมั่นใจว่าห้ามันไม่มาผมล็อกไว้แล้วผมล็อกไว้แล้ว ต่ำปอดปอดผมล็อกไว้แล้ว
เอ้า 622อีกเลย
ว่าแล้วว่า
โอ้ข่อยจื่อได้แล้วไอ้ที่ว่าข่อยเสีย
เท่าไหร่วะนะ
สิกาก32
622
60,000หรือ50,000วะนะ
ขออนุญาต
ก็เสียต่ำ
จักหมื่นเบิ่งกันนะ
อุ้ยขอโทษ
ตึงกากสี่ต่ำอยู่โอ้ย
เท่าไหร่
20,000 20,000 60,000
60,000บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 12 13 14 15 16 17 18 19 30 31 32 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 48 49 50 51 52 53 54 55 56 7 58 59 60
หกหมื่น
61 62 63 64 65 66 7 68 69 70 71 72 73 74 75 76 78 79 80 80,000
80,000
81 82 83 84 5 86 87 88 89 90 91 92 3 94 95 96 97 98 99 100,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งต่ำอีก 20,000
เสีย 120,000เป็นต่ำ20,000ผู้ใด
ลงทุนแรกลงทุนแรก โอ้เจ๊เอาไปบอก
เต็งต่ำอีก20,000
ป๊าดแล้วก็นิ่งเลยนะนิ่งเลยนะ
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20กากสี่ต่ำ
โอ้คือคู่ดีเนาะ
3 4 5 6 7 8 9 10
กักสี่ตามนึกว่าเต็ง
เป็นเต็งต่ำตัว
11
เต็งต่ำ
3 4 15 16 17 18 19 20
มา
อันนี้
เต็งต่ำ
อันกากสี่ต่ำของไผปึ้งหนึ่ง
ไม่มีหรอกกัก
ไม่มีเหรอไม่มีก็ไม่เอา
เอายาว
มันของพระเอกดิ กากสี่ต่ำ
ยังมาข่อยเต็งสี่หรือสี่ต่ำนะ
มันเด็กกับ
กับผู้เจยักหมดละมันมีอยู่สามปึกอะ
กากสี่ต่ำกับ กากสี่ต่ำกับเต็งต่ำ
กากสี่ต่ำกับของข่อยแล้ว
หยิบน้ำให้หน่อยกัน
3 4 15 16 17 18 19 20เอาไปครบ ทำไมเสนอตัว
ในตู้เย็นช่องฟิตฟิตช่องฟิตช่องฟิต
โอเค โอ้ย
เอาไม่นะอันนั้นข้างล่างก็ได้อันนี้ก็ได้หมด